ส่วนชั้นต่อมาก็คือชั้นม.1 นะครับ ชื่อหนังสือว่า New World 1 มาเรียนกันต่อนะครับนะในข้อที่ในหน้าที่ 65 ครับ ขออนุญาตกดอันนี้ก่อน หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ ที่เป็นแบบฝึกหัดของชั้นป.4 หน้าที่ 65 นะครับนะ คำสั่งเขาบอกว่าทักษะการพูดนะครับ speaking ทักษะการพูด คำสั่งเลยบอกว่า talk แปลว่าพูด แปลว่าคุยนะครับ แปลว่าบอก แปลว่ากล่าว talk about เกี่ยวกับ in the picture เกี่ยวกับรูปภาพ อ๋อ นี่เป็นภาพของหน้าที่ 63 หน้าที่ 64 อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลเพราะแปลไปแล้วในหน้า 64 นะครับ นั่นก็คือเขาบอกว่าทักษะการเขียนนะครับ บอกว่าให้ look at the picture ให้ดูรูปภาพ and question แล้วก็คำถามนะครับ on page 64 ในหน้าที่ 64 นี่คือภาพในหน้า 64 นะครับนะ เอามาดูอีกครั้งหนึ่ง What do you think happened before this? You คุณนะครับ think คิดว่าอะไรนะครับนะ what อะไร happen ได้เกิดขึ้น before ก่อน this ก่อนภาพนี้นะครับ this ก็คือนี้เฉยๆ ก็คือก่อนภาพนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อยู่ๆเด็กถึงได้มารวมตัวกัน แล้วก็เป็นบ้านของแซม แล้วบิล เมย์แล้วก็ซูมาทำไมนะครับนะ ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น ให้นักเรียน write ให้เขียน a short story นะครับ เรื่องราวสั้นๆ โดยมีคำถามเหล่านี้ด้วยนะครับว่า what was the weather like? สภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับนะในบ้านหลังเนี้ยนะครับ How did they know about the house? แล้วพวกเขานะครับนะที่มาบ้านหลังเนี้ย รู้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ได้อย่างไร What did they do in the house? พวกเขาทำอะไรกันในบ้านหลังนี้นะครับ ถามเป็น past simple นะครับนะ ต้องตอบเป็น past simple What did they do in the house? พวกเขาทำอะไรกันในบ้านหลังนี้ ดังนั้นก็ให้นักเรียนเล่าเรื่องนะครับ โดยตอบ 3 ข้อนี้ด้วยนะครับนะสภาพอากาศเป็นเช่นไร พวกเขารู้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ได้อย่างไรนะครับ และพวกเขาทำอะไรกันบ้าง ก็เช่นเคยนะครับนะคุณครูก็เลยนำมาตอบให้เป็นตัวอย่างนะครับนะ นักเรียนสามารถที่จะตอบ ให้ต่างจากคุณครูก็ได้นะครับ โดยเลียนแบบการแต่งประโยคนะครับ ดังนั้นประโยคต่างๆ ที่คุณครูนำมาแต่งให้เป็นดังนี้นะครับ นั่นก็คือ previously นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ previously ไว้ก่อนหน้านี้ I thought นะครับ ขอให้เล่าเป็น past simple นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้กริยาช่องสองนะครับ I thought ฉันคิดนะครับ that ว่า Sam the owner of the house คนชื่อแซมนะครับ เป็น the owner นะครับ เป็นเจ้าของ of the house บ้านหลังนี้ แล้วก็แซมนั้น want to invite his friends แซมนั้นต้องการที่จะเชิญนะครับ his friend เพื่อนๆ to visit his house เพื่อที่จะมาเที่ยวที่บ้านของเขา The weather นะครับ ตอบคำถามแล้ว สภาพอากาศนั้น was nice ดีมาก ๆ นะครับ warm อบอุ่น and the sky was clear และก็ท้องฟ้านั้น clear นะครับ ก็คือแจ่มใสนะครับแต่ท้องฟ้าแจ่มใส They พวกเขาที่มาที่บ้านหลังนี้นะครับ knew about this house รู้นะครับ knew เป็นช่องสองของคำว่า know K N O W know ช่องสองก็เป็น knew ช่องสามก็เป็น known พวกเขารู้ about เกี่ยวกับ this house บ้านหลังนี้นะครับนี่ตอบคำถามข้อที่สองแล้วนะครับ ว่าพวกเขารู้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้อย่างไร Because ก็เพราะว่า Sam นั้น often invited his friends to visit his house แซมนั้นนะครับได้เชื้อเชิญนะครับ invited his friends เพื่อนๆของเขานั้น to visit มาเที่ยวมาเยี่ยมนะครับ his house ที่บ้านของเขานั้น often บ่อยมากๆ ดังนั้นพวกเขาก็จึงมาถูกนะครับนะ รู้บ้านหลังนี้เป็นอย่างดี รู้จักรู้มาได้ถูก They นะครับเพื่อนๆของพวกเขาและรวมทั้งเจ้าของบ้านด้วยนะครับ visit มาเที่ยวที่ Sam's house ที่บ้านของแซม แต่ทีนี้ตอบคำถามว่าใครทำอะไรบ้างนะครับเนี่ยใครทำอะไรบ้าง What did they do in the house ในบ้านหลังนี้ใครทำอะไรบ้างก็เล่าซ้ำเหมือนกับในหน้าที่ 64 Bill นั้น walk in quietly Bill นะครับเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้อย่างเงียบๆ so ดังนั้น no one can hear ไม่มีใครได้ยินเสียงเขาเดินมานะครับ ส่วน Mary นั้น was secretly thinking about eating chicken นะครับคุณครูก็แต่งให้แปลกไปจากเดิมนิดหนึ่งนะครับว่า Mary นั้นกำลังคิดนะครับนะ was thinking นะครับเป็น past continuous tense นะครับประธานบอกว่า to be ที่เป็นอดีตนะครับ secretly นะครับก็คืออย่างลับๆนะครับนะคิดแบบอย่างลับๆว่า about เกี่ยวกับ eating chicken ต้องการที่จะกินนะครับ eating แปลว่าการกินนะครับนะคิดเกี่ยวกับการกินไก่ คิดอย่างเงียบๆก็คือคิดในใจว่าเดี๋ยวมาบ้านหลังนี้นะครับนะต้องกินไก่ให้ได้นะครับนะตามภาพนะครับตามภาพนะครับนี่นะครับนะมารี คุณครูก็เลยแต่งประโยคให้ว่า Marie was secretly thinking about eating chicken. ส่วนซูนะครับนะ put a bowl of water on the table นำนะครับ put ตัวนี้เป็นช่องสองนะครับนะเพราะเรากำลังเล่าเหตุการณ์เป็นอดีตหมดเลยนำน้ำนะครับนะมาวางไว้บนโต๊ะนะครับ A bowl of water น้ำใส่ชามมาด้วยนะครับนะน้ำเฉยๆไม่ได้นะครับเราต้องตอบไว้ละเอียดว่าน้ำใส่ชามมา ส่วนแซมนะครับเจ้าของบ้านนั้น want to take his skate out to play ต้องการที่จะนำนะครับนะสเก็ตที่อยู่ในกล่องนะครับออกมาเล่นนะครับนะ นี่คือคำแปล โอเคไหมครับคุณครูอาจจะแปลให้ไวนิดหน่อยนะครับนะวันนี้ เดี๋ยวลูกๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยเก่งนะครับนะลองติดตาม แพลตฟอร์มของคุณครูนะครับนะที่สอนนี่ตั้งแต่หน้าแรกๆเลยนะครับ คุณครูจะสอนให้อย่างละเอียดแล้วลูกก็จะได้เข้าใจภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะ เรียนภาษาอังกฤษนะครับไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนนะครับป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ก็แล้วแต่ ต้องเรียนกับคุณครูนี่ต้องสามารถรู้หลักไวยากรณ์เรื่อง tense นะครับนะ นี่คุณครูจะเน้นว่าประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing เป็น present continuous tense นะครับเวลาแปลให้แปลว่ากำลัง แต่ถ้ามีคำแสดงเวลาที่ยังมาไม่ถึงนะครับเช่น tomorrow พรุ่งนี้นะครับให้แปลว่าจะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเรียกว่าเรียนรู้เรื่อง tense ไปด้วย นะครับนักเรียนจะได้เข้าใจภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นเพราะคุณครูเองนั้นตอนเรียนนะครับคุณครูได้ครูดีตอนครูเรียนม.4 แล้วนะครับนะถึงชอบภาษาอังกฤษเพราะเรียนแล้วเข้าใจนั่นเอง โอเคครับไปต่อหน้าที่66อีกหน้าหนึ่งนะครับวันนี้คุณครูทำ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ